สวัสดีครับคุณจิรายุทธคุณธารทิพย์ครับวันนี้นะครับในที่สุดเรามาเจอกันแล้วเจ้าของเนื้อคู่ เอส แอล ที สีดำนะครับสำหรับลูกค้าจากในเพจฟอร์ดบางบอนผู้จัดการอาขายเองนะครับวันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะครับคุณจิรายุทธคุณธารทิพย์ รถสีดำที่ดูไว้คันนี้ถูกใจนะครับ ถูกใจเนาะของแต่งตามที่เราคุยกันเลยนะครับบางอย่างไม่ได้คุยก็ให้นะครับสำหรับเพจผมสบายๆคุยกันได้ทุกอย่างอันนี้ต้องรบกวนถามว่าพื้นฐานในอาชีพที่แจ้งไปนั้นไปเนี่ยคุณธารทิพย์ทำอะไรอยู่ครับ ค้าขายเกี่ยวกับอะไรเอ่ยบอกบอกได้ ขายหมูปิ้งนะครับลูกค้าขายหมูปิ้งนะครับขายอยู่หน้าธนาคารแถวสุวินวงศ์ ต้องรบกวนถามจริงว่าไฟแนนซ์ผ่านยากไหม ไม่ยากเลยเนาะนั่นหมายความว่าจริงๆอาชีพค้าขายขายหมูปิ้งทำงานบริษัททุกสิ่งอย่างได้หมดเลยนะครับใครก็ซื้อรถได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาลูกค้ามีธุระรีบไปก็ต้องอขอขอบคุณคุณจิรายุทธนะครับคุณธารทิพย์เอาไว้นะตรงนี้ด้วย ที่ให้ความไว้วางใจกับเพจฟอร์ดบางบอนผู้จัดการหาขายเอง มีลูกค้าสนใจจะซื้อรถแนะนำมาได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ